และนี่คือ 3 คำถามที่คุณต้องถามตัวเองก่อนจะนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าครับ นี่คือหลักการที่เรียกว่า 3 why นะฮะ W H Y ที่แปลว่าทำไม การถามคำถามว่าทำไมใน 3 คำถามนี้ก่อนที่คุณจะไป present นำเสนอหรือปิดการขายให้กับลูกค้าที่ทำให้วิธีการปิดการขายคุณเนี่ยมันคมมากขึ้น แล้วก็ปิดการขายได้ง่ายมากขึ้นครับคำถาม 3 why นี่คืออะไรครับ why ที่1ฮะหรือทำไมข้อแรกคือ ทำไมสินค้าเนี้ย จึงเหมาะกับ ลูกค้ามากที่สุดมากกว่าสินค้าคู่แข่งครับ ทำไมเขาไม่ซื้อคู่แข่งล่ะ คู่แข่งนี้ไม่ได้หมายถึงคู่แข่งทางตรงอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นคู่แข่งทางอ้อมก็ได้ คู่แข่งทางตรงกับทางอ้อมหมายความว่าไงครับคู่แข่งทางตรงยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณขายยาลดน้ำหนักคู่แข่งทางตรงคือยาลดน้ำหนักยี่ห้ออื่นแต่คู่แข่งทางอ้อมคืออย่างอื่นที่ไม่ใช่ยาแต่สามารถช่วยคุณลดน้ำหนักได้เช่นอาหารคลีนฟิตเนสสวนลุมที่คุณสามารถไปวิ่งได้สวนสาธารณะนะครับ bodyweight นะฮะพวกนี้ที่สามารถช่วยคุณลดน้ำหนักได้แล้วอะไรถึงจะเป็นเหตุผลว่าสินค้าของคุณเนี่ย มันเหมาะกับลูกค้ามากกว่าสิ่งอื่นครับนี่คือข้อที่1ครับ ทำไมข้อที่2คือ ทำไมต้องเชื่อคุณด้วยครับ ทำไมลูกค้าต้องเชื่อคุณทำไมลูกค้าต้องเชื่อเหตุผลที่คุณอ้างขึ้นมาสนับสนุนข้อที่1คุณบอกว่ามันดีคุณบอกว่ามันช่วยให้ลดเร็วคุณบอกว่ามันไม่มีผลข้างเคียงคุณบอกว่ามันนู่นมันนี่มันนั่น แล้วทำไมต้องเชื่อด้วยครับ ทำไมลูกค้าคุณมีอะไรที่จะ support ได้ครับ ในข้อที่2นะฮะทำไมต้องเชื่อและในข้อที่3ครับคือ ทำไม ต้องซื้อเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณไม่สามารถทำให้ลูกค้าต้องซื้อเดี๋ยวนี้ได้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอเงินเดือนออกค่อยซื้อคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว รอเดี๋ยวสิ้นปีค่อยซื้อนะโบนัสออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอโควิดหมดก่อนค่อยซื้ออ๋อเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ คุณเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ไหมครับ และโดยส่วนใหญ่เขากลับมาซื้อไหมครับ ดังนั้นการ delay เป็นศัตรูหลักของการปิดการขายครับดังนั้นครับคุณจะต้องตอบคำถาม3ข้อนี้ให้ได้ฮะข้อที่1ทำไมสินค้านี้จึงเหมาะกับลูกค้ามากกว่าสินค้าอื่นๆหรือมากกว่า solution อื่น ข้อ2คือแล้วทำไมลูกค้าต้องเชื่อคุณ และข้อ3คือทำไมเขาต้องซื้อเดี๋ยวนี้ครับตอบคำถาม3ข้อนี้ให้ได้แล้วคุณจะปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะในทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปโพสต์ตรงนี้ครับทุกวันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน YouTube Channel Coach Bank Supakit เนี่ยยังมี คลิปสอนการขายสอนการทำธุรกิจกว่า 600-700 บทเรียนเลยนะครับที่คุณสามารถเข้าไปเรียนได้ฟรีได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ถ้าเกิดคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยส่ง Line ไปเตือนคุณทุกเช้าที่มีคลิปใหม่คุณสามารถแอดอะไรที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ